วัว
ฮะ
วัว
ตอน
เห็นไหม
ฮะ
เอาวัวน่ะ
<laughs>
<laughs> เอา
เอาไปฮิววัวน่ะ
ไหน
ยังต้องคบกันไปก่อน
คบกับวัวนะ
เพราะมึงคบกันกับผู้หญิงไปก่อน
ผู้หญิงคนไหน
ผู้หญิงที่เต้นเมื่อกี้น่ะ ที่อยู่ที่บ้านเมื่อวานอ่ะ
เต้นที่ไหน
เองรักเขานี่
งานเกษียณ ผู้ใหญ่สวิงอ่ะมัน วาระน่ะ
โอ้เองรักเขานี่
แค่ไปดู
อ๋อนึกว่ารักเขา
เขาชื่ออะไร
น่าจะเป็นตัวผมน่ะรุ่น น่าจะเป็นปีเดียว
ชื่ออะไร
ยังไม่รู้เลยถ้าเป็นคนอ้วนๆถ้าเป็นคนอ้วนอันนั้นก็2 ปี
จะให้สินสอดเขาเท่าไหร่
สวยไหมสวยไหม
ห่างกันแค่2 ปีเอง
ให้เขาเท่าไหร่
สวยไหม
ฮะ
สวยไหม
สวยอ่ะสวยโคตรสวยเขาพูดเลยอ่ะ
เขาโบ๊ะนะ
ใช่เออ
ใช่ขาวแต่หน้าหรือเปล่า
ขาวตัวนี้ขาวทั้งตัวแหละ
ขาวเอ็ง
เออทั้งตัวทั้งขาทั้งแขนอะไรเนอะทั้งตัวน่ะ โอ้สุดยอด
สุดยอดเลย
สุดยอดแหละนี่แหละสเปคแน่นอนอ่ะ
โอ้สเปคเลยเหรอ
ใช่เออ
รู้จักชื่อเขายัง
สเปคอ่ะชอบอ่ะ
ชอบ
รู้จักชื่อเขายัง
อะ
รู้จักชื่อเขายัง
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้จะแต่งงานกับเขาแล้ว
ยังไม่รู้เลยต้องคบไปก่อน
โอ้คบไปก่อน
ใช่
คบไปก่อนแต่ไม่รู้จักชื่อ
จนกว่าจะสูงเท่าเด็กน้อยเป็นวัยรุ่น
เออ
<laughs>
โอ้
ในยุคปัจจุบันใช่ไหม
ชื่ออะไรนายกปัจจุบัน
ชื่ออะไร
ฮะ
นายกชื่ออะไร
ตีละเป็นนายกเทศมนตรี
เอ
เนี่ย
อ
เออ
นายกเทศมนตรีแปลว่าอะไร
ใช่
เยี่ยมก่อนเยี่ยม
ไอ้พวกคณะนายกอ่ะ
ไอ้พวกนายก
โดนจับแน่นอนอ่ะ เออ
โดนจับเรื่องอะไร
ไอ้พวกมันเด็กเส้นอ่ะไอ้พวกตัวใหญ่เกินอ่ะ
มีเด็กเส้นด้วย
ไอ้พวกเป็นคณะนายกอ่ะโดนจับกันอ่ะ
ได้โดนจับ
เพราะว่ามันเกินมาตรฐานไง
มาตรฐานมันเป็นยังไง
มาตรฐานก็ มันห่างกันแค่ นิดเดียวอ่ะเท่าไอ้รักอ่ะ
นะ
เท่าไอ้รักห่างประมาณแค่นิดหนึ่งอ่ะ
ก็เกินมาตรฐานเลย
นั่นแหละเกินมาตรฐานอ่ะโอ้
นี่ไงบัว
เออ
<laughs>
เออ
บัตรกระดองเครื่องเฮ้ยนี่
อะ
บัตรกระดองเครื่องเฮ้ย
นุ่น ยังเลย
โอ้ยวัวนี่สวยแท้เฮ้ย
สวยอ่ะสวยทุกตัว
โอ้
โอ้โห
ไอ้ตีกระดองเครื่องเลย
ตอนนั้นตอนเด็กๆอ่ะ ติหวังมาโดยตลอดอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
เป็นอะไรผิดหวังมาโดยตลอด
ไหน
ต้องมีความหวังมาโดยตลอดอ่ะ ยังไปที่ผ่านมาไปได้ดีเนี่ย
ที่ผ่านมา
มีความหวังเรื่องอะไร
มีความหวังจะได้หวังอนาคตไงที่จะส่งเท่าเด็กน้อยเป็นวัยรุ่นอ่ะ
เออ
จะสูงเท่าเด็กน้อยเป็นวัยรุ่น
นั่นน่ะอ่ะ อันนั้นเนี่ยที่ทำได้อ่ะ
เออ
เออ นายยุ่นอย่าว่าประชาชนชายอ่ะ
เออ
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
อ่ะอันนี้แหละประชาชนชาย
เออประชาชนชาย
ถูกต้องแล้ว
ตีใช่ไหมเป็นประชาชนชาย
ประชาชนชายประชาชนชายมาโดยตลอด
ชื่อนายอะไร
พิทักษ์มารแสง
เออ
มารเสง
เออ
นี่ ถ้าเอาอันนี้น่ะทำคนเบียร์อะเมาแน่นอนอ่ะ สุดยอดไหม
อย่าไปหากินนะมันสุดยอดเลย
เมาอะ